สาม โรคกระดูกของน้องหมาวัยใสที่คุณพ่อคุณแม่ควรใส่ใจเป็นพิเศษ คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีคำถามนี้ น้องหมาฉันเป็นโรคกระดูกหรือเปล่า เป็นโรคมะเร็งกระดูกหรือเปล่า เป็นโรคเกาต์หรือเปล่า หรือว่าขาดแคลเซียม สำหรับน้องหมาที่มีอายุมาก การเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ถือเป็นเรื่องปกติที่สามารถพบได้ในน้องหมาวัยนี้ แต่สำหรับน้องหมาที่มีอายุน้อยนั้น โอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆ ก็ถือว่าน้อยลงตาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเลย โดยเฉพาะโรคกระดูกในน้องหมาพันธุ์ใหญ่ ซึ่งมักพบในน้องหมาวัยใสอายุไม่ถึงหนึ่งปีก็เป็นกันแล้ว ทำให้น้องหมามีโครงสร้างกระดูกที่ผิดรูปร่างไป หรือมีการเจริญเติบโตของกระดูกที่แบบเร็วไป ซึ่งมีสามโรคที่คุณพ่อคุณแม่ควรใส่ใจเป็นพิเศษดังนี้ หนึ่ง โรค Hypertrophic Osteodystrophy พบได้บ่อยในน้องหมาพันธุ์ใหญ่ ไปจนถึงน้องหมาพันธุ์ใหญ่ยักษ์ที่มีอายุประมาณ สองถึงหก เดือน และพบในน้องหมาเพศผู้มากกว่าเพศเมีย ไม่ว่าจะเป็น ไอริชเชสเตอร์ เยอรมันเชฟเฟิร์ด ดัลเมเชียน ลาบราดอร์ โดยมักพบอาการเจ็บขาโดยไม่ทราบสาเหตุ มีอาการบวมที่ปลายกระดูกขา และอาจพบได้ในกระดูกซี่โครง รวมถึงกระดูกกรามบนและกรามล่างได้ ในบางรายสุนัขจะมีอาการปวดมาก ถึงขั้นมีอาการซึมมีไข้ปอดบวม ต่อมไทซินอักเสบ ไม่ยอมลุกขึ้นเดินอีกเลย คาดว่าเกิดจากการติดเชื้อขาดวิตามินซี รวมถึงขาดแคลเซียมและวิตามินดีด้วย สำหรับกรณีที่น้องหมาเป็นโรคนี้ คุณหมอมักจะรักษาโดยใช้ยาแก้ปวดและลดอาการอักเสบ เสริมวิตามินซีให้น้องหมา ส่วนรายที่เกิดอาการติดเชื้อขึ้นด้วย คุณหมอจะให้ยาปฏิชีวนะ เมื่อผ่านไป เจ็ดถึงสิบ วัน อาการน้องหมาจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ และคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งดีใจไปนะ เนื่องจากโรคนี้สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ ควรพาน้องหมาไปพบแพทย์เป็นประจำทุกเดือน เพื่อเช็คอาการจนกว่าน้องหมาจะมีอายุประมาณ แปดถึงสิบ เดือน ก็เริ่มวางใจได้ละช่วงนั้น โรคที่พบอันดับที่สอง คือโรค Osteochondrosis มีสาเหตุหลักจากการที่ร่างกายของน้องหมามีการพัฒนาของกระดูกที่เร็วเกินไป ในช่วงอายุประมาณ สี่ถึงสิบสอง เดือน แต่ก็พบกับน้องหมาที่มีอายุมากได้เช่นเดียวกันด้วย โดยเกิดจากที่กระบวนการเปลี่ยนสภาพของกระดูกอ่อน ระหว่างการเจริญเติบโตถูกรบกวน ทำให้กระดูกอ่อนมีรูปร่างหนาผิดปกติตรงบริเวณข้อต่อ เมื่อกระดูกอ่อนมีรูปร่างผิดปกติไปจากเดิมก็ทำให้กระดูกอ่อนฉีกออก เมื่อมีการขยับเขยื้อน โดยอาจมีบางส่วนที่ยังติดกับกระดูกอยู่ หรือบางส่วนก็ฉีกออกจากกระดูกไปเลย นำไปสู่ภาวะข้อต่ออักเสบได้ และหากในรายที่มีอาการรุนแรงมากๆ อาจทำให้พิการได้เลยนะครับ โดยข้อต่อที่มักเกิดโรคนี้บ่อยๆได้แก่ ไหล่ ข้อศอก ข้อเท้า หัวเข่า ทำให้น้องหมาเดินขากระเพกกระเพก หากเป็นรุนแรงมากๆ อาจถึงขั้นไม่ลงน้ำหนักในขาข้างที่เจ็บนั้นอีกเลย ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าวฝ่อลีบ สาม โรคพาโน เป็นอาการอักเสบของกระดูกที่มักพบในกระดูกท่อนยาว พบได้บ่อยในน้องหมาที่มีอายุประมาณ หกถึงสิบแปด เดือน ในพันธุ์โกลเด้น ลาบราดอร์ แล้วก็เยอรมันเชฟเฟิร์ด และมักพบเป็นน้องหมาเพศผู้มากกว่าเพศเมียอีกแล้วนะ ยังไม่พบสาเหตุในการเกิดโรคที่ชัดเจนนะ แต่คาดว่าเป็นผลมาจากพันธุกรรมความเครียด การติดเชื้อ รวมถึงภาวะทางโภชนาการ ที่มีการได้รับสารอาหาร เช่นโปรตีนหรือแคลเซียมที่สูงเกินไป ส่งผลให้น้องหมามีอาการเจ็บขา เดินกระเพก ไม่ยอมลงน้ำหนักที่ขาข้างที่เจ็บปวด อาจมีความผิดปกติอย่างอื่นด้วย เช่น มีไข้ น้ำหนักลด มีอาการแบบเบื่ออาหาร ต่อมไทซินอักเสบ มีปริมาณเม็ดเลือดขาวสูงขึ้น ทั้งสามโรคนี้ต่างเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้กับน้องหมา ที่แม้จะเป็นวัยเด็กอยู่ก็ตาม แม้จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อย แต่ก็ไม่ควรปล่อยปละละเลย ยิ่งในช่วงที่กำลังเจริญเติบโตด้วย ควรยิ่งใส่ใจมากเป็นพิเศษ เพื่อให้น้องหมาเติบโตเป็นน้องหมาที่ดี มีสุขภาพที่ดี และถ้าน้องหมามีอาการอักเสบบริเวณข้อแนะนำให้ทานแอนตินอร์ เพื่อลดอาการอักเสบ ลดอาการปวด และเสริมด้วย calflex ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำไขข้อ และบำรุงระบบประสาท ทำให้น้องหมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ด้วยรักและปรารถนาดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ